ยะถาวารินังเปตานังอุปกัปปติ
อามหาซ้อนมาแห่นี่กินนั่นน่ะอาม เอาน้ำมาเนี่ยพี่ถึง
โดยวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งก็เป็นวันที่ 5 มีนาวันนักข่าวนี่คือจริงๆแล้วทุกวิชาชีพเนี่ยเขาก็จะมีวันของเขาอย่างของเราเราก็มีวัน 5 มีนาวันนักข่าว ซึ่งก็วันนี้เราก็พากันมาทำบุญครับมาทำบุญกันตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วก็เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้กับนักข่าวรุ่นอาวุโสที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็สำหรับผู้ที่เป็น นักข่าวที่อยู่ในทุกๆสายนะครับที่ถือว่าเป็นผู้ที่สร้างสรรค์และจะลงสังคม